เพราะหมอย้อย ไปไหนก็โดนทิ้งครับ
อุ้มไหมครับ
อุ้มครับ อุ้มหน่อยครับ สุดท้ายก็โดนทิ้งครับ ใช่ครับ
หมอยอโดนทิ้งบ่อยเหรอครับ
ใช่ครับ หมอเป็นคนที่ อยู่คนเดียวตลอดครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
มีพี่นี่ไงครับ
ใช่ก็ตอนนี้มีพี่เปา เปาเปา
เออ
พี่เปาเอามามอบผมเหรอพี่เปา
อันนี้ลูกพี่เปาปะเนี่ย
ผมบอกเลยว่าผมจะไม่มีวันทิ้งหมอย้อยครับ
เฮ้ย
ผมบอกคุณหมอสี่คนนี้ไว้เลยอะกับประชาชนสองคนนี้เลยครับ
ถึงแม้ว่าหมอจะเหลี่ยมใช่ไหม
หมอขอแมวขอแมวหมอไอ้เหี้ย เจอหมอเหลี่ยมจัดไหนอ้อนสิ
โคตรเหลี่ยม
โอ๊ยไม่ดีจนไปร้องไห้เลย พูดจริงเหรอ
อะไรนะ
หมอดีจะหมอร้องไห้เลย
ฮะ
จะไม่ทิ้งหมอจริงๆใช่ไหมครับ
หมอร้องไห้เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ดีใจดีใจไง เวลาคนดีใจมากๆบางที พี่เปาผมไม่ได้ล้อเล่นนะหมอย้อยโดนทิ้งมาตั้งหลายทีแล้วนะครับ
แมงตอนนี้ก็อยู่ใบยาคาเจ้าคงอ่อนล้าเสมอซ้ำใจอายฝ่ายเจ้าเบิดเธอเลยอย่าง
บอกว่าจริงๆนะ พอแบบ ก็พอมาเจอพี่ปอกับตอติเลยรู้สึกดีไงคะว่าสุดท้ายเราก็มีคนที่
ผู้ไม่ อายนี้ตายลบถวยเข้าป่า
จับมือเราแล้วก็ไม่ทิ้งเราแล้ว หลังจากที่โดนทิ้งมาตลอด
สาธุเด้อยายพ่อเห็นให้เบิดกับเว้นต่อกันชาตินี้สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่เจ้าย่อว่าดีก็ทั้งอายผู้เป็นเก่าให้หานั่งน้องสมปองสู่เศร้าคำให้หักสู้คำหอบอุ้มหัวใจ
รักพี่ปอนะ
แล้วหมอจะร้องทำไมครับ
เจ้า
ดีใจครับดีใจครับดีใจดีใจครับ
พี่ปอน อ๋อ
<laughs> ดีใจดีใจคือแบบอาการดีใจ